ทีมงานตัวพ่อไลฟ์สไตล์สงขลาครับมากันอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับรถไฟขบวนพิเศษ Special Charter Sawasdee Train เส้นทางกัวลาลัมเปอร์หาดใหญ่ที่ขนนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียราวๆ500 คนเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยมาหาดใหญ่มากันเป็นขบวนรถไฟเลยครับมาจากกัวลาลัมเปอร์เมื่อวานนี้ครับถึงหาดใหญ่วันนี้กลับวันจันทร์4วัน3คืนมากันอย่างมีความสุขจริงๆเข้ามาด้วยรอยยิ้มเราก็ต้อนรับเขาด้วยรอยยิ้มต่างคนต่างยิ้มต่างคนต่างมีความสุขความสุขมันก็เกิดขึ้นตามมาครับเพราะถ้ายิ้มคนเดียวเขาว่าบ้าแต่ถ้ายิ้มกันสองคนยิ้มกันทั้งขบวนรถไฟยิ้มกันทั้งหาดใหญ่ยิ้มกันทั้งสงขลาเขาเรียกความสุขครับการเดินทางมาท่องเที่ยวด้วยรถไฟจากกัวลาลัมเปอร์มาหาดใหญ่แบบนี้นะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ร่วมกับผู้ประกอบการบริษัทนำเที่ยวประเทศมาเลเซียร่วมการจัดกิจกรรมขายแพ็กเกจทัวร์สำหรับนักท่องเที่ยวมาเลเซียเพื่อเดินทางท่องเที่ยวประเทศไทยด้วยรถไฟขบวนพิเศษ Special Charter Sawasdee Train โดยขบวนรถล่าสุดก็มาเมื่อเดือนกรกฎาคมนี้เองครับจะมากันเรื่อยๆทั้งปีครับแม่กาลาดกิมหยงบอกว่ามากันทุกวันก็ได้จ้าแม่ค้าพลาซ่าก็ตะโกนเรียกมาเลยมาเลยตุ๊กตุ๊กก็รออยู่มาตามาตาแม่ค้าหลานน้ำคลองแหก็ท่าแลอยู่กันครับบอกมาเด้มาเด้เห็นไหมครับคนบ้านเราพร้อมต้อนรับนี่ยังไม่รวมแม่ค้าแหลมสมิลาร้านชาบูร้านหมูกระทะหรือว่าร้านน้ำชาร้านโรตีบางหมูดควนลังทีนะครับบอกแคบแคบแคบมาเลยแคบแคบมาเลยแคบแคบมาไม่รู้ละครับรถไฟขบวนนี้มาทีไรเต็มทุกทีคนมาเลเขาชอบเที่ยวหาดใหญ่ครับมาเที่ยวสงขลาบ้านเราคือคุ้ม กินคุ้มนอนคุ้มเที่ยวคุ้มของร้อยเพครับเห็นแล้วเตรียมพร้อมนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ให้ดีนะครับสุดสัปดาห์นี้หาดใหญ่บ้านเราร้อยหลาว ขอบคุณพี่รัฐรถไฟนะครับที่ถ่ายคลิปแบบนี้ส่งมาให้ตัวพ่อได้บอกต่อให้รู้กัน